ยายมาแต่ไส
โอ้ยมาตั้งแต่ใต้เขียด
ได้บ่ล่ะ
ว่างฝนตกนี่นะใต้กบเขียด
ได้อยู่บ่
ได้พอกินนี่ล่ะ
ได้ โอ้ได้หยังมาเนี่ยนี่
ได้เขียดได้แตง
กบก็ได้บ่ได้ป๊าดโธ่พี่น้องบักโม่บักแตง
อื ม
เบิ่งแจ้งๆดู ป๊าดได้หลายอยู่ตัวเนี่ย
อืมได้พออ่อนพอหมก
โอ้บักกบจักตัวเนี่ย
ไม่ยังว่าได้คือโตอยู่มันแลบลุกมือต่วนต่วนต่วนลงน้ำทำน้ำกระเต็มให้หน้าเนาะ
โอ้ ทั้งกบทั้งเขียดพี่น้อง
มันสิขึ้นไปห้องอยู่เทิงคันเทนานะ
พอดี เออพอดีเฮาได้ป่นเนาะ
เออ
ทั้งเอาป่นเอาจังแซ่บอยากอยากป่นนั่นนะ
เออแล้วแต่
บ่ได้กินโดนนะ
แล้วแต่สิเฮ็ดโลด
อืม
อันสองตัวหันมันไม่ตายหรอ
บ่ดิบ่ทันตายอยู่ บ่ทันตาย
เอาดิ
อ้าวหวัดดีจ้าแม่ท่านดีจ้าจักคน
อืม
สวัสดีครับ
นี่จ้าพวกกำลังกินน้ำ
แม่เพิ่นมาหาหาเขียดเนาะพี่น้องหลายๆ
บ่ได้เอาซื่อๆด้านนี้แล่นใส่ตะกบกบห้องบ่อนใดแล่นไปบ่อนนั้น
ได้อัน
มันหัน
หักขามันอยู่บ่น่ะ
บ่ได้หาตัวนี้หัน
กบได้หักบ่
เขียดก็บ่ได้หากบก็บ่ได้หา
เออ
ก่อนสิว่าหัน
เออ
มันสิไป
เดี๋ยวใส่ในตะกร้าไว้
เอาคันดอกอืมเอาเอาใส่ไปจังซี่แล้วก็เอาไปใส่กับตะกร้า
เออเออ
เดี๋ยวที่ต้มส้มกิน
มันมุน อืมนั่นดิเขียดนั่นดิ นั่นดิกบก็ได้
เออโอ้ตกตกตกมัน
ต้ม
กบสิอ่อมใช้ผักกระใส่มื้อแลง
ดิ้น
อืม แม่ก็สิไปไต้อีก
อันนี้อันนี้บักแตงเนาะ
หมกแตงเฮีย
บักแตงเหี้ยเนาะพี่น้องบักแตงไทย
ก็จะเอาไปกินปลายางนะ
อืม
อยู่ในโนนน่ะนะ
อันนี้มันเกิดบ่
เอ้ยมันก็เกิดในลูกกับห้าที่ไอ้ทิ่มไปมันยังเกิด
อ๋อ ทิ่มไปมันเลยเกิดของมันเองเนาะ
เออ ฮะนะอยู่โนนป่ายางอีตายมันตายนะโง่ขึ้นโง่ขึ้นโง่ขึ้นขึ้นมาเลย
เออ ไปผู้เดียวเจ้านะ
เออ
ปาดปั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 ดบักโซ่บักแตง
เดี๋ยวนะเด้อ ไปกับเด้อ
ไปผู้เดียว
โดดเดี่ยว
ฝนตกบ่ได้ไป
ฝนเศร้าแล้วก็ไปเลย
โอ้ฝนเศร้าแล้วว่าเจ้ายังไปบ่
เออ
ฝนตกทั้งฝน
โอ้ยได้สิปกล้าไปฟ้ากับฟ้า
ฝน ฝนตกแห้งบ่นี่อันทั้งลมพร้อมเด้
เออนั่นก็นอนอยู่นี่แหละ
เมื่อคืน เออ
แม่กันนี้ลงไปนะลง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 ขึ้นมานี่ก็แจ้ง
โอ้เจ้าลงไป
คันสิตั้งจะจับเอาเขียดนี่บ่ได้ว่าติ่มให้หน้า
ลงไปข้างใต้นี่บ่
ในคันคูนาแบบนี้นะอืมฮะนะนาบนป่าอยู่ข้าหนองนี่นะ
อืม โอ
งอ้ขึ้นไปหนาไปเงินนะเงินผู้ปีศาจ
โอ้ อยู่สาใต้เฮามีกบซ้ำนี่ล่ะตัวหนึง
บ่เอา
เอออยู่สาบ่อยู่ในด่าง
แม่บ่เอาอยู่ในนี่แม่บ่เอา
อยู่ในด่างผมนะ
เอ้ย
มันอันมีตัวเดียว
มันไปเบิดหรอ
เวลา บ่ผมบ่ทั้งพุ่นใต้แหมสาใต้แหม
โอ
ผมลอง้ด่างบัดนี้มันสงสัยมันอยู่ในน้ำ
มันอยู่ในน้ำ
บัดนี้ผมไปไต่เบิ่งมาหนึงบัดนี้ผมเลยเห็นกบเอ้ากบก็มีตัวนี่วะ
มีแต่รุ่นนี่แหละแม่ได้มาให้ตัวปล่อยนี่แหละ
อืมอยู่สาใต้อันอยู่สาเทิงมันก็อยู่นี่แหล้วมันบ่ได้ไปไสเด้
นี่ดิ มีแต่รุ่นนี้
มันก็ฮ้องอยู่นี่เด้
ทำได้เป็นคู่เป็นคู่เนาะ
อืม
อืม
เออนั่งนั่ง
นั่งแจ้งสิได้ ยันนี่คนให้งักแต่นี่
เออ เหยียบไฟเขา
ฮะ ได้ยินเสียงรถบักตั้งบักตั้งบักก้านบ่ว่าไฟกับบ่ได้ซัดอ่ะนะ
เออโอ้ย
นี่หนีเข้านี่สดจังว่ามันแจ้งพอดีเลยแต่ว่า
มันสิไปอยู่บ่
เดี๋ยว
บ่ไป
แต่ว่าเสียงสงสัยเสียงรถโอ้เขาเจ้ามันไฟดังโอ้อันอันฝนเศร้าเขาเจ้าวุ่นวันวุ่นวันเข้าแต่ห้องในเหรอ
มันบ่ไปดอกเพราะว่ามันฝนตกอากาศมันน่ะ
ฮะ ซาดให้แม่นะ
อัน เบิ่งลมโลดน่ะ ต้นแค่จะเอ็นมาพี่แสดงว่ามันลมแรงเติบ
เออแห้งจนแม่ว่าสังกะสีกูไปแล้วเนาะไปแล้วเนาะอยู่แม่นอนท่าให้อัน
พี่น้องเบิ่งต้นแค่มันโค่นโค่นไปทางนั้นเด้น่ะเออ
ท่าให้ฝนเศร้า แม่ยังย่านสังกะสีนะบ่อนเขาลบนะ
เออ
ยังย่านมันไป
ก็ผมจะว่ามันฝนมันลมมันแห้งนี่มันน้ำทางหน้าบ้านเปียกเบิด
เออแห้งแหละ
ลุกมามันสาดเข้ามาทางใน
มันเพิ่งสิไปกล้าไปเนาะตอนลมตอนฝน
เออ เพราะว่าเจ้าไปจั่งใดนี่ว่าฝนตกบ่
แม่ก็ย่างไปหั่นเลยไปหาหนองหั่นแล้วก็งอขึ้นมาเงินที่พิซากัน
เออ
ดับแล้วอันนั้นแล้วบาดนี้โอ้ อันแจ้งแล้ว
กบ กบเขียดเราก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ กบมันบ่เซิงกันบ่
เซิร์ตั้งแต่อยู่ในน้ำเลยมันเอามันบ่ได้มันมุดตับมุดตับมันบ่ได้คือฝนตอนนั้นน้ำบ่ได้มีแม่หนอ
เออ เออ น้ำ น้ำมันเลิกเนาะ
อันนี้น้ำมันเต็มให้น้ำเบิดทุกบ่อนเนาะ
เออ พี่น้องกบนี่
อันนี้หันได้อยู่อัน
กบ
คันคูนาได้อันนี้หันเพิ่นห้องหาแม่
อืม
ตัวแม่เอาคือตัวผู้ผู้เพิ่นห้องนี่เอ็ดเป็ดอยู่
เออ เออ
ค่อยยองยองไปกับ
ได้หลายเติบเออ
กับรถวะ
เออ
เอาอันนั้นมาใส่ได้นั่งตังสายเอาไอ้ตังสายมาใส่แก้ข้าว มันจะดับกลิ่นไปเลย
ว่าสิไปเอาใบมะเขียบมา
เออใบมะเขียบใบตังสายนี่นะ
เสียงเสียงมันฮ้องอยู่นี่มันฮ้องในสวนเราเด้
สวนนั่น
อันนั้นถ้าเราใส่อยู่หลังเรือน
หึ
ก็มีอะไรหันดอก
อืม ไปกินโอวัลตินบ่น่ะ
ฮะ
กินโอวัลตินบ่
ไม่ใส่เอามาไหมนะ
นี่แหละส่งให้เราแหน่ น้ำกำลังร้อนๆอยู่ ส่งแก้วไหม
แม่ไปตอน
เมื่อคืนได้กินข้าวกับอันนี้ล่ะพี่น้องสมนอนไปสมบ่ทันล้าง
อัน เห็นอยู่พ่อเขาย่อยมา
มาไส
มาที่เลยเพื่อไปการ
บ่เด้ บ่เห็น
ไปตอนพ่อเขาย่อยมาอื้อหือจะมาคนนัวเอาอย่าง
บ่เห็น
เฮาว่าตาเฮาบ่ได้ เฮาไล่มาเพิ่นมา
ว่าอ้อยจังได๋เพิ่นไปใส่เบ็ดอยู่พุ่นน่ะ
เรามานี่ล่ะสงสัยสิไปยามเบ็ดน้ำไปใส่ใส่
พู้นเราไปใส่เบ็ดอยู่อั่นฝากสงครามพุ่นน่ะกับบักโทน
ไปนอนพุ่นเหรอ
เออไปตะเวนพุ่น
แม่นไผสักคนนัวคนนัวมาโอ้สงสัยเขาบ่ยิบ
จักแล้ว
มันมาเอานะอันนี้น้ำไอ้
เขาเจ้าไป
น้อง
บักโทนมารับเอาเอาเราตะเวนพุ่นน่ะ
บ่
ตอนสี่โมงพุ่นน่ะ
อะไรไปตอนอะไรตอนรถเข้ามานี่นะ
เออเขามาเอิ้นผมอยู่ผมบ่ได้ไป ผมว่าฝนสิตกผมเลยบ่กล้าไป
เพราะว่าอัน โอ้ยมันกระตกแน่นอนเลย
พุ่นแม่บ่งเขาเจ้าไปเอาผือพุ่นแม่เขาเจ้าเฮ็ดป่าบ่อนอยู่พุ่นเขาเจ้าไปใส่เบ็ดพุ่น
โอ้ยอยู่น้องเต่า
เออนี่ล่ะ
น้องเต่าฝากมันให้แห่
เออเขาเจ้าบ่ได้มา
น้องสบ้านน้องเต่า
สิเป็นคนอื่นนะ เพิ่นกำลังส่งกัน ไม่รู้ให้คุณแม่เพิ่นอยู่เนาะ
แก้วอีคิวน้อยเอาไว้ไส
โอ้แก้วโอวัลตินก็บ่มาใส่เหล้าอยู่ในตู้กับเขาแก้วแบบนี้
อันลูกอีสั้น สั้นในหนะอู้ป้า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 เจ้าไปเอาใส่นี่อันเจ้าไปเอาใส่มึงก็ไปนอนเฝ้าไอ้เด้อมึงนอนอยู่นาหานใจอีเด้อโอ้คุณน้องป่วนป่วนอยู่ที่นั่น เจ็บขากูกูลูกไปหนองแห่มาไกล
อ้อมันสิ มันสิตกเนาะมันสิตกเอาวางแต่
ก็เอาไปเลาะนี่เลย
หลายเติบเลย
ก็เห็นอยู่ไฟเจ้าอยู่ทางป่าอยู่ข้าหันนี่บอก เห็นมึงก็บอกไปเอาสนุก อุ้ยขี่แต่รถลอย
สอนสอนข้อง่ายจะเข้าเนี่ย
มันเลยเว้า มึงอยากกินมาหลายหลายอยู่บ่อนนี่ ไปถามไอ้หนาไปว่าเขาไปขายบ่อนให้แหละบ่อนเดียวละว่าร้อยสี่สิบ
อิหยัง
กบนี่แหละ
โอ้
เขาไปกั้นอยู่ทุ่งในนะ
เขาเจ้ากบขายบ่
เออไปขายเมื่อไอ้หนาเนี่ยเขานั่งเที่ยว
นาใด
เด้อยู่ทางซอยเข้าไปอันแก่วัดนะมันจะเข้าไปทางดอนหอนะ แต่มีจุ่มนึ่งไปทางนั้นนะ
อืม
เดี๋ยวไปฟากฟากฟากสวนที่บ่มีเงินคนมีหลังเดียวนะแล้วมีซอยเข้าไปนะ นั่นละ
ข้อยอยากได้อั่นกบกำลังงามๆเท่านิ้วโป้นิ้วตีนนี่นะที่อั่นกบธรรมชาตินั่นน่ะข้อยสิมาปล่อยนี่ข้อยอั่น
อยากได้คือบ่บอกไอ้หลอดเราก็บอกอยู่ว่าผู้ใดอยากได้กบมันโลละร้อย
คืออั่นคือ คือ เออคือลุงเป็ด
ตัวน้อยตัวใหญ่
คือลุงเป็ดมาไปไต่มาปีนั้น ไปมาปล่อย
สั่นนี่แหละเนี่ยเอามาต้มปันตูกินนะเนี่ยบ่เห็นเราสั่ง
เออเออได้ได้ซั่นน่ะ
แม่เอามาต้มให้กินนะแม่นเขียดได้หาที่เราต้มกิน
เออ
อบได้หาไปเอาน้ำไอ้หลอด
เออ
ไปเอาถุงให้นะ
เออเราไปเอาห้องในมันไปเสียงหลอดเออสิสั่งบอกสั่งคันแม่นโตสิเอา
บอกคนมาขายให้ผมด้วยเด้อ อย่าหักขาเด้
บ่เขาเจ้ากับบ่ฮักเลยเนาะพ่อค้าเขาก็บ่ซื้อหาขา
เออมันตายนะ
มันซ้ำ
มันซ้ำ
ตัวที่ได้ขายเด้
อืม
มันแม่นว่าเอาไปปุ๊บเบิดปั๊บเลย พ่อค้าก็ได้บ่เบิดพุ่นกะขัง
อ๋อ
อยากได้เขียดที่แออยากได้เขียดขาค้ำเล่นใส่เขียดเล่นใส่กบผู้ว่า
อืม
มันห้องหลายโพดมันเลยบางแรงนี่บางอันคืน
ข้อยสิมาปล่อยสาใต้นำนะข้อยล้อมผาแงงละผาใต้ สิมาปล่อยกบนำ มันกบธรรมชาติมันหากินเก่งอะนะหากินเป็น
งานเป็น
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะคุณแม่เพิ่นมาแต่หาเขียดผู้ใดได้มาถ่ายทำให้เบิ่งนะนะก็ได้เลยทั้งกบทั้งเขียดเนาะพี่น้องอยู่นี่นะ
มันโคมกันได้เขียนหั่นแต่กบหันไปโคมแต่แต่อยู่หนองถ้าแม่นอันอยู่เทิงอันโคกมันผัดบ่ได้โคม
อืมเรา เรา กบหน่อยบ่มีบ่
จักแม่บ่ได้เบิ่งเลยแม่จับงัดจับงัดโลดลุดมือไปมันมันมือมันเบื้องนี่นะมันบ่ซอยให้หั่นน่ะ
อัน คุณแม่เพิ่นขยันเนาะอันนี้คือสิแม่นกบหน่อยแต่ซุมบ่มีลาย
เออ
กับเขียดหมู่อันคลิปหน้าจะพ้อกับคุณแม่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันยาวแล้วเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
ครับผมพี่อ้อยสวัสดีครับจะพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อกับพ่อเด่นใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบาย